นี่ครับนกป่ามาเล้านก ออกตากแดดนะครับ นกป่านะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มา อยู่ในกระท่อมนะครับ อยู่ในกระท่อมทุ่งนานะครับ มาชมนกกันนะครับ นกจวดๆเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนก1กุก2กุก3กุกก็มีนะครับ3กุก เรียกกุก คูกุกนะครับ เป็นโปร่งฟ้านะครับ มีจะนำเข้ามา นี่ก็เป็นนกต่อนะครับ นกต่อจวดๆนู่นก็นกต่อนะครับ นำเข้ามาเยอะแยะนะครับ แต่จักรพงศ์ไม่ได้ออกไปตามบ้านของพี่น้อง FC นะครับ สั่งมาเลยนะครับ สั่งมาเลยดูในคลิปกันก็ สั่งมาเลยคือไว้ใจกันนะครับ ว่าจะ นกแบบไหนนะครับ นกแบบไหนกี่กุก2กุก3กุก ดิวตันมีนะครับ ก็ เยอะแยะมากมายก็นี่นกต่อนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆได้เลยนะครับ ลายนี่โอ้โหสุดยอดครับ ตอนนี้จะ drop ซะหน่อยนะครับ เดินทางไกลนะครับ ดูลายครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับเสียงกลาง ตัวยืนเหมือนเป็ดนะครับ ตัวนี้ ยืนเตี้ยนะครับ คูไว แก่คูนกตัวนี้ครับ สวยสนับปีก งามมาก นู่นครับ นกอยู่ทางโน้นนะครับ ตอนนี้พวกนี้ยังไม่เอาออกมา ตากแดดนะครับกาแดดนะครับ เนี่ยครับนี่ก็นกต่อนะครับ ลายสวยงามมากนะครับ โอ้ไก่กลัวนะครับ นี่ลายสวยงามมาก นี่ใช่หมดนะครับพวกนี้ ตัวนี้ก็คือ เจ้านกเขาแขกครับ เก็บได้มานะครับ ลูกชายล่าไปคุบได้มา <laughs> ไม่รู้มาจากไหนก็เลยสงสารครับ หากินไม่เป็น เมื่อวานปล่อยวันหนึ่ง วันนี้ก็ เข้ามากรงเองนะครับ โอ้สงสารไปหากินก็หากินตามนี้แหละครับ ตามอาหารนกที่มันเลื่อตามดินนี่แหละครับ นี่ครับ ทางนี้ก็เป็นนกต่อทางนั้นนะครับ นกต่อทางนั้น กำลังมา พัก นั่นอยู่ครับ พักฟื้นอยู่นะครับที่ ซื้อเข้ามานะครับ สั่งเข้ามานะครับ นู่นครับ เอามาวางลง อาบแดดนะครับ ตอนนี้แดดก็ยังไม่ออกนะครับ นี่ก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูใกล้ๆได้เลยครับ นกจักรพงศ์ก็ ความเชื่องก็อยู่ประมาณ 60 70 70 ขึ้นไปครับเอา 70% ขึ้นไป นะครับ ความเชื่อง นี่ครับ นก มากมายตัวนี้ก็นกต่อนะครับเสียงกลางใบใหญ่นะครับเสียงกลางใบใหญ่ ตัวนี้เขาชวานะครับเขาชวาอยู่ทุ่งนานะครับผมต่อได้อยู่ทุ่งนานะครับเอามาเก็บไว้ก็เมื่อเช้าเอาเปลี่ยนอาหารให้ใหม่นะครับเทออกทิ้งหมดเลยเนี่ยทั้งขี้ทั้ง อาหารทั้งข้าวนะครับ นี่ก็เป็นนกต่อนะครับ นกจักรพงศ์อยู่ใกล้ๆครับ เชื่อง ประมาณ70ขึ้นนะครับ 70% ขึ้นไปนะครับ ก็ ถือว่าเชื่องพอสมควร ก็นี่ครับ ตัวนี้ถ่ายขน หัวในร้านเลย ตัวนี้ คือเจ้า ลาหูนะครับลาหูอมจันทร์ ตัวนี้ก็เป็นนกต่อ ดูใกล้ๆได้นะครับ เห็นเดินอย่างนี้ก็ใกล้ๆได้เลยนะครับ นั่นก็นกต่อเจ้าเสียงแปลกเวลาจะขันกุ๊ก กุ๊ก กุ๊กก่อนนะครับตัวนี้ แปลกๆผมก็เลยเก็บไว้นะครับตัวนี้คือราหูอมจันทร์ก็ไม่ใช่ ตัวนี้นกต่อเหมือนกันนกต่อ นี่เชื่องครับ ตัวนี้คือเจ้าราหูนะครับราหู กำลังจวด ตัวนี้ก็เป็นนก คูอ่างนะครับ คูอ่างสองคำสามคำ บางทีก็ไม่มีอ่าง หน้าน้อย กลัวแต่จะเป็นตัวเมียมันใช่หรือเปล่ายังไม่ได้จับดูครับยังไม่มั่นใจ ดูขาดูแข้งก็เป็นตัวผู้นะ ตรงนี้ ก็ใช่ เป็นนกต่อนะครับ อันนี้ก็นกต่อ ขึ้นก็จวดเลย เนี่ย เอาลงมาอาบแดด แดดก็ยังไม่มีวันนี้ เนี่ย เจ้าตอกแตก เป็นนกต่อกันขึ้นก็จวดเลย นี่ก็ใช่ นี่ไก่ชนนะครับ ไก่ชนปีนี้ หลายคอก กำลังเพาะอยู่ครับสายไก่ชนเตรียมตัวปีหน้านะครับ จักรพงศ์มีไก่ชนด้วย ถ้ายังไงก็ทักมาได้เลย เลี้ยงเองนะครับกำลังจะทำ ที่ เลี้ยงที่เพาะอยู่ ฝั่งโน้นครับฝั่งโน้น ฝั่งสระทางนั้น นะครับนกต่อครับ อยู่ด้านบน ขันอยู่นี่เพิ่งเอาขึ้นมื้อเช้าเนี่ย มื้อเกี้ยเนี่ยแหละ เนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับเอามา ประมาณ50นะครับ50ตัว ที่มีอยู่ในสังกัดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความไว้วางใจและให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นนกเป็นซ่าเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดตะไคร้ อาหารผสมสมุนไพรต่างๆ พะเนียดก็เริ่มทยอยส่งนะครับ เริ่มทยอยส่งไม่ใช่ว่าจักรพงศ์จะละเลยนะครับ ไม่ ติดต่อไปก็คือหมายถึง ของยังไม่เสร็จ ไม่ใช่ว่า เงียบหายไปเลย เงียบก็เงียบจริงๆผมเป็นคนแบบนี้ถึงเวลาส่งผมส่งให้เลย พี่น้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะครับ ได้แน่นอนได้ทุกท่าน ถึงจะช้าแต่ก็ชัวร์นะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทำคลิปดีๆผมจะหา สิ่งดีๆให้พี่น้อง พี่น้องสบายใจได้เลย ได้แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างที่สั่งจักรพงศ์มาถึงจะช้าหน่อยแต่ก็ได้ อย่า ไปหลงเชื่อนะครับ พวกมิจฉาชีพนะครับมีนะครับ ไม่ใช่จักรพงศ์จะไปโจมตีใครนะครับมันมีให้ระมัดระวังด้วย อย่า ไปหลงเชื่อเขา เงินเรากว่าจะหามาได้ ได้นกมาให้มันถูกอกถูกใจถ้าได้ไม่ถูกใจก็มันก็เสียใจนะครับมันไม่เสียดายตังค์หรอกเสียดายตังค์ก็เสียดายนิดๆ <laughs> มันก็ต้องมีเสียดายมั่งแต่ มันเสียความรู้สึก นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ พี่น้อง ช่วงนี้โควิดก็ยังไม่หายดีนะครับ โรคภัยไข้เจ็บในประเทศไทยของเราก็มีมากมายให้ระมัดระวังให้รักษาเนื้อรักษาตัว อย่าไป อยู่ในที่ชุมชน ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะติดมากนะครับ มาจาก ทางกรุงเทพมั่งมาจากต่างจังหวัดมั่งก็ ทำให้การเสียชีวิต หรือการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก ก็ ให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าเราเป็น รู้สึกว่าเป็นก็ไปหาหมอให้หมอตรวจนะครับถ้าเป็นก็กักตัว คงจะไม่เป็นไรแล้วครับเพราะว่าฉีดวัคซีนใกล้จะ ครบหมดแล้วนะครับคนละ4 เข็ม 5 เข็ม หรือถึง5 เข็มขนาดนั้นหรือครับ ต่อไปก็ อาจจะเป็นเข็มที่6ที่7ที่8ไปเรื่อยๆนะครับจนหมด พี่น้อง ก็ คุยมาก็นานพอสมควรครับ มาจบกับคู่นี้นะครับดิวนะครับ เจ้าดิวกับเจ้าหนึ่งกุก <laughs> เอามาเข้าคู่กันเมื่อวานนี้ผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นตัวเมียนะดิวจากสกลนครนะครับ เป็นดิวเฟือง นานๆกุกที ก็มา ใส่กับเจ้าหนึ่งกุกจากโคราชนะครับก็น่าจะ มีบุตรอยู่หรอกเพราะว่าเมื่อวานขี่กันแล้วดังอีกเลยโอเคครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับถ้าอยากได้ดินก็ติดตามในเพจเลย ถ้าอยากได้ นกก็ติดต่อเบอร์พ่อนะครับจักรพงศ์นะครับถ้าติดต่อทางด้านดินแล้วก็เศร้าพเนียดก็คุณภูมิพัฒน์กับณัฐกิจนะครับที่ มีรายชื่อมีเบอร์โทรศัพท์ผมจะลงท้ายคลิปทุกครั้งนะครับ ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ